ถึงที่พักของเราแล้วค่ะทุกคนที่พักที่นี่เราชื่อว่า Ginger Bread House ค่ะ อยู่จังหวัดนครนายกนะคะ ที่นี่เราเลือกเป็นห้อง type เขาเรียกชื่อห้องว่าห้องมาการองค่ะทุกคน มันจะนอนได้ทั้งหมด 4 คนมั้งนะ มันจะแยกเป็น2ห้องใน 1 บ้านมา เดี๋ยวจะเข้ามาชมกัน เดี๋ยวจะพาเข้ามาชมกันค่ะ เขาจะมีประตูเปิดปิดกันน้องหมาให้ด้วยนะคะ นี่เข้ามาของเราก็จะเป็น แบบนี้ ใหญ่ๆ น่ารักน่ารัก ทุกคนก็คงจะรู้กันดีว่าทำไมเราถึงเลือกเป็น2ห้องนอน โอเค ข้างบนตรงนี้จะเป็นแบบว่าน่าจะเตียงเสริมได้แหละ
อืมเสริมได้
น่าจะได้นะ แล้วก็
นั่งเล่นได้
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น นี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนในส่วนกลางนะ ถือว่าเป็นส่วนกลาง มีตู้เย็น
มีไมโครเวฟด้วย
มีพวก ไมโครเวฟอะไรอย่างนี้ให้ แล้วก็
น้ำร้อน
อันนี้ห้องนอนแรกของเรา นี่เลย อันนี้ตาแตนอนห้องนี้ตามมานี่ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะห้องนอนเราก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นเตียงเป็นอะไร แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็บอกว่า
ห้องน้ำแยกกันนะ
ใช่ห้องน้ำแยกกัน แล้วก็เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผู้สูงอายุ
ใช่สำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุได้ด้วยนะ
กับเด็ก
มีแบบ support ให้ด้วย มาอีกห้องนึง นี่ เดี๋ยวจะพาลุงต้าเข้ามาก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะตีกัน ตามมานี่เร็ว ตามมา มาเร็ว บอลนะ นี่ โอเค เรียกเข้าแล้วทุกคน ต่อไปนอนห้องเตอร์
เพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าปลอดภัยเดี๋ยวมาตีกัน นี่ต้องเคาะปะ ขออนุญาตเข้าหน่อยนะคะ
ระวังเดี๋ยวข้างใน
นี่ อันนี้จะเป็นอีกห้องนึง ห้องนี้รู้สึกนอนได้เท่าไหร่3คน หรือว่ามันนอนได้มากกว่า4คนก็ไม่รู้นะ
อืมน่าจะได้ห้า
ไม่ น่าจะได้เยอะแหละทุกคนก็ลองไปถามที่พักเอาแล้วกันนะ เพราะว่าเราเล็งแค่แบบที่มี2ห้องนอน โอเค ที่นี่ในห้องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นเตียงชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นบนกับชั้นล่าง แบบนี้ แล้วก็อันนี้ของคุณเตอร์ค่ะ อันนี้เราเอามาเอง ต่อไปนะคะ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแยกกันอย่างที่บอก ห้องน้ำใหญ่อยู่นะ
อืม
นี่ประมาณนี้ ทุกคนยังไม่ได้ทักทายเตอร์เลย เจอเจอ นี่สวัสดีครับ นี่เล่นโชว์ไปเลย แล้วก็ที่นี่จะบอกว่าเขาค่อนข้างจะ pet friendly มากๆ เขาจะมีบริการ เขาเรียกว่าอะไร
ว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำให้น้อง
สระว่ายน้ำ
ฟรี เป็นสระแบบใหญ่ๆเลยอะฟรีพาน้องว่ายน้ำ แล้วก็มีบริการเป่าขนด้วย เริ่มตั้งแต่รู้สึกจะ 8:30 ถึง 5 โมงนะ เขาจะแบบเราพาเล่นเสร็จใช่ป่ะ เราก็เป่าเป่าเป่าให้เขาเป่าให้เราได้เลย หรือของเราอ่ะมันหมาแบบว่าค่อนข้างจะไม่ pet friendly เท่าไหร่ เราก็อาจจะพาวันนี้นะ อาจจะพาเขาไปตอน5โมงหลังเป็น5โมงเป็นต้นไป แล้วก็เป่าเองก็ได้ เพราะเราเอาไดมา จะได้ไปหรือไม่ได้ไปก็ฝากติดตามนะจ๊ะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ ส่วนอาหารจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนแล้วเหนื่อยมากทั้งวัน โอเค บ๊ายบาย ทุกคนบอกก่อนว่าตอนแรกโมไว้ว่าจะพาหมาไปเล่นน้ำใช่ปะ อีกแล้วค่ะ คุณเขาเป็นอีกแล้วค่ะปวดท้อง
จัดหนักไปหน่อยน่าจะหมูกรอบหรือไม่ก็อะไรไม่รู้ไง
นางท้องเขาเรียกอะไรท้องเสียมั้งน่าจะ
เอออยู่ดีปวดท้องไงพอปวดท้องปุ๊บแล้วก็อยู่ดีก็ไปจูดมาอยู่ดีก็แบบ หน้ามืดอ่ะแบบนั่งปุ๊บแล้วหน้ามืดแล้วต้องรีบกินน้ำใหญ่เลย
เออนั่นแหละ
เลยต้องไปซื้อยากระทันหัน
น่าจะเป็นเพราะว่ากินข้าวเลทด้วยมั้งแล้วเขาก็กินเยอะ
ปรับกระเพาะไม่ทันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเผ็ดอยู่ดีกินเผ็ดเนี่ย
อาจจะใช่แหละ เพราะว่า
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เอาแบบปูพื้นก่อนก่อนหน้านี้นางกินอกไก่ ฉันทำ กินตลอดแล้วอยู่ๆก็ไปกินเผ็ดแบบเผ็ดแล้วก็กินเยอะอะไรเงี้ยแล้วท้องอาจจะว่างด้วยแหละเพราะว่าไม่ได้กินอะไรก่อนเลยตั้งแต่เช้าอ่ะ
อืม เออ ใช่มันคนละเวลาไงเรามากินเลทด้วย
สุดท้ายอีฉันต้องขับรถออกไปซื้อแล้วตอนแรกแบบฉันทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะนั่งชิลๆดูหมาว่ายน้ำที่ไหนได้ขับรถออกไปซื้อยาแล้วยาตัวเนี้ย คือเขาต้องกินอยู่แค่ยาตัวนี้เท่านั้นไม่งั้นเขาไม่หาย
อืม
อีฉันก็เลยต้องขับไป3-4ที่เพื่อไปซื้อ
ยา ยาโบราณนิดหนึ่งแต่
มันเป็นยาโบราณเป็นยาตกเบ็ด
ยาเป็นแบบยาลูกกลอนเหม็นๆนะกินฉุนๆหน่อยแต่หาย
ยา อะไรลี่ลี่นี่แหละสักอย่างนี่แหละเอออ่ะจบแล้วบ่นขอบ่นเฉยๆ
อันนี้
โอเคก็สำหรับมื้อเย็นของเรานะคะอันนี้คือไม่ใช่ของที่พักนะเราซื้อมาเราสั่งไลน์แมนมาส่งที่นี่
อืมเป็นตัวเมืองด้วยมันหาของกินง่าย
ใช่ข้อดีคือตัวเมืองหาของกินง่าย ประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เราสั่ง
มีเมนูอะไรบ้าง
จะมีเมนูเอาเขาที่เขาสั่งอย่างเดียวก่อนนะ ของเขาเป็น อะไรอะไรเกาหลีเกาหลีหมูเกาหลี
มีหมูเกาหลีแล้วก็
อะไรหมูซอสหมูหม่าล่าเออและอีกสองอย่าง
หม่าล่า อันนี้ก็ไก่ ซอสเปรี้ยวอะไรสักอย่างอันนี้แล้วก็ไก่แซ่บอะไรสักอย่าง
อ๋อมีไก่แซ่บแล้วก็ไก่มะนาวหมูมะนาวอะไรสักอย่างปะเห็นแวบๆเออประมาณนี้แหละทุกคนก็น่ากินอยู่นะ
อืมอืม ใช่น่ากินแล้วจานใหญ่อ่ะ
ทั้งหมดนี่นะ ทั้งหมดนี่ประมาณ200กว่าบาท200ไปปลายๆอ่ะไม่แพงถือว่าไม่แพงจานใหญ่มากดูดิใหญ่กว่าหน้าอีก
อืม
เอออะมื้อเย็นก็จะประมาณนี้ เจอซึมๆกันเล็กน้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวคิดอยู่ว่าน่าจะไปเขื่อนหรือเปล่า แล้วก็ตามไปด้วยน่าจะไป
ใช่
adventure สักอีกที่หนึ่งแล้วค่อย อาจจะกลับอะไรเงี้ยกินข้าวเช้ากลับมากินข้าวเช้าแล้วก็กลับหรือเปล่านะแผนประมาณคร่าวๆประมาณนี้
อืม อ่ะแอบบอกไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้ก็แผนประมาณนี้เออถ้าเหลือเวลาก็จะพาหมาไปเล่นน้ำหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆอ่ะ
อืมแผนประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่ อาจจะต้องจองก่อนนี่ใช่ไหม
มันต้องจองเพราะว่า
แต่วันนี้เราเสียดายเต็ม
เต็มตอนแรกเราจะเลือกตอน4:30แต่ว่าเขาบอกว่าเต็มแล้วแต่วันนี้คนเยอะจริงแบบตอนเช็คอินไปเห็นเนี่ยว่าแบบมันคนเยอะ แล้วก็คือข้อเสียของหมาเราก็คือเขารวมกับใครไม่ได้เลยเราก็เลยต้องแบบขอแบบ
อืม
private อะไรอย่างนี้เออเราก็เลยเดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีนึงถ้าเกิดสมมติหลังกินข้าวเสร็จแล้วมันยังเหลือเวลาอะไรเงี้ยก็อาจจะพาเขาไปว่ายน้ำเพราะว่าอุตส่าห์มาทั้งทีอ่ะ
อืมที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องว่ายน้ำมีคนเป่าให้อะไรให้
เออ ใช่ มีสระแบบอลังการเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดู
แต่ใครมาก็แนะนำ จองเวลาเล่นน้ำไปด้วยถ้าเกิดใครมีแผนที่แน่นอนแล้วอะไรเงี้ย
อืมใช่หรือใครที่แบบว่าหมาแบบเขา friendly อ่ะจอยกับหมาตัวอื่นได้อ่ะก็ไม่ต้องจองหรอกก็ลงไปเลยจะได้มีเพื่อน
อืม ถ้าเขาให้จอยก็จอยได้เลย
อืมแต่ที่นี่จะบอกว่ามีหมาทุกบ้านเลยนะเมื่อกี้พาลุงป้ากับลุงแปะไปเดินมีทุกบ้านเลย <laughs> ก็น่ารักดีมีสังคมสัตว์เลี้ยงอ่ะจบแล้วค่ะสำหรับวันนี้ของเรานะคะก็ขออนุญาตไปกินข้าว
จบด้วยของกินคลิปนี้เอ้ยวันนี้ไปเลย
อืมโอเคแล้วก็ขอจบด้วยของกินไปเลยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะนี่ ตอนนี้เรามากันเป็นเวลา7 โมงเช้าพอดี แดดยังไม่ขึ้น อากาศดีๆ ก็เลยพามาหมดเลย แล้วก็มาเดินเล่น เออ ตอนเช้าคนน้อยมากๆเลยนะ ไม่ค่อยมีคนเลย แล้วก็แบบ น่าจะถ่ายรูปสวยมากๆ บรรยากาศก็ดีๆ ชอบไหม คุณซุนชอบไหมคะ แล้วตาแต๊ะชอบไหมไม่รู้ว่าแต่ตาแบบอย่างเงี้ย เตอร์ก็ฟินๆนะ นี่เขาน่าจะมีแบบต่อเติมอะไรเล็กน้อย นั่นแหละบรรยากาศก็ประมาณนี้ แล้วข้างล่างก็จะมีเรือ อันนั้นเอาไว้ไปอะไรนะ ช่องเขาลม เขาช่องลมมั้งใช่ไหมที่เป็นเรือ ดูท่าน่าจะชอบกันหมดเลย นิ่งๆ เตอร์ก็นิ่งๆ มองๆ เขาชอบนั่งรถอยู่แล้วไง อากาศดีนะ ไม่ร้อน น่าจะประมาณ
7 7 80
8 ที่แบบ29 องศา
มีลมมีลม
70อะไร เออ
สบายสบาย
แต่รู้สึกว่า น้ำน้อย
ยอมแพ้ไฟเลย น้ำน้อย
น้ำน้อย ย่อมมาแล้ว
ถ้าใครมาเขาช่องลมก็เดิน อันนี้นิดนึง
ถ้าใครมาเขาช่องลมก็เดินเยอะนิดนึงดูดิ เห็นบันไดแล้วเราไม่มาแน่นอน
ต้องมาสักที
ถ้ามาต้องมาตามมา แต่มันไม่เดินขึ้นบันได ต้องไปอุ้ม
ต้องพากันลุย
อากาศก็ดีนะ ชิลๆ ชิคๆ ถ้ามีรถกอล์ฟมาแต่เช้าก็คงจะดี
อืม
แล้วก็คงจะได้นั่งขับรถกอล์ฟ เพราะปกติเราเป็นสายขับรถกอล์ฟอยู่แล้วเราไม่ค่อยอยากจะเดินหรอก ต้าฟินดูดิ แล้วปากถอดออกมาดำปีเลยนะ
อืม
โอ้โห
อืม
ทอดกรอบได้เลยจ้า ไปไปลุก บรรยากาศประมาณนี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อฝากติดตามด้วยนะคะ
อันนี้ก็จบทริปเท่านี้เลย ไปเถอะไป เราจะจบกันทริปตรงนี้เลย
บ๊ายบายถ้า
ใครจะมาเที่ยวขุนด่านก็อยู่ตรงนี้นะครับมี3ตัว
ฝาก คนไหนก็หิ้วอาหารอะไรอย่างเงี้ยมาให้ได้นะ ตัวนี้ก็กินอะไร
คานินเราเรียกคานิน
คานินรอยัลคานินไฮโปอะไรใช่ไหม อันนี้ก็
ซีเนียร์ไป
คานินซีเนียร์ทุกคน อย่าลืมเอาของฝากติดไม้ติดมือมาให้เขาด้วยนะ
<laughs> เรียบร้อยเป็นเรียบร้อยดูแต่ละตัวเรียบร้อย
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาขับ ATV กันที่ RATV จังหวัดนครนายกนะคะ ก็เมื่อกี้ จะให้ชมบรรยากาศกันไปแล้วใช่ไหมก็มันดีแต่ว่าพี่เขาบอกว่าแนะนำให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวดีกว่า แต่ถ้า ใช่น้ำจะเยอะแล้วมันจะลุยกว่านี้นี่เราแทบแบบไม่เลอะเลยแต่ถ้าเกิดใครอยากเลอะๆมาปลายฝนต้นหนาวนะจ๊ะแต่ว่าระหว่างนี้ช่วงอะไรช่วงหน้าร้อนอ่ะก็แนะนำให้ขับโกคาร์ทในร่มแบบมันๆไปดีกว่า แต่ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้อย่างเงี้ยก็ได้ก็มาขับช่วงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะฝุ่นเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำให้มันเฉอะแฉะแล้วก็ RATV เนี่ยมีทั้งโกคาร์ทแล้วก็ ขับ อ่ะATV แล้วมีอะไรอีกไหมพี่ มีเพนบอลแล้วก็ล่องแก่งด้วย ถ้าเกิดใครชอบแนว adventure แบบนี้นะ มาที่นี่ ดีมากRATV ทุกคนเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะจ๊ะ ในลิงก์โอเค ก็บรรยากาศประมาณที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็สนุกดีค่ะ ตามมาได้ อันนี้กำลังพา ไปเล่นน้ำแล้วนะ ยังไม่รู้ตัว ลายนู้นก็ตามมา เพราะมีห่วงยางชูชีพพร้อม ชูชีพพร้อมเลยลายนู้น ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเห็นแต่ไกลๆอยู่ดูน ว่ายน้ำแล้วลูก มา ไม่ เป็นห่วงอ่ะเอาไปดู เอาไปดูใกล้ๆ เป็นห่วงก็ไปดูใกล้ๆอ่ะ ทางนี้ทางนี้ อ่ะโอเคแล้วใช่ไหม สบายใจแล้วนะ
พาน้องเล่นน้ำนะครับ เมื่อกี้ก็แต่เอียก็เล่นไปแล้ว เป็นปลานีโม่น้อยไปแล้วเห็นแล้ว นี้เซนเตอร์ก็กำลัง เตรียมตัวลงน้ำเหมือนกัน อันนั้นแล้วรอบสองแล้วพี่แตะมาแล้ว
แกมาแล้ว จะเปลี่ยนชูชีพ
พี่แตะดูชอบนะ
แต่ต้าไม่น่าเล่นหรอก
ตาดีก็ไม่ได้
ดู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 
ตาก็ไม่แน่ แต่เซนเตอร์ล่ะเซนเตอร์ก็ตื่นเต้นใช่ไหมว่ายน้ำกันที่โชว์พ่อตอนเช้าอ่ะ
พี่คะ
แต่ต้องล้างตัวอะไรเหมือนกันใช่ไหมครับได้ครับโอเคเดี๋ยวเราล้างตัวนะอันนี้เดี๋ยวผมลงเอง
เอาโกโปรด้วยไหมคะ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเธอถ่ายไปก็ได้
โอเค สู้นะจ๊ะ
ไปอยู่กับพี่แต๊ะ
ไปกับพี่แป๊ะดีกว่าพี่แป๊ะมาแล้วเนี่ย
ต้าลงได้
ทีละตัวเธอไม่
พูดเลยเร็ว
ทุกคนก็จบแล้วสำหรับทริปนี้นะคะ ให้คะแนน100เต็ม100ไปเลยถูกใจทุกที่ที่เราไปเลยทุกคนเนาะจะชอบไหม
ที่พักที่นี่สะอาดมาก
ที่พักที่นี่นะ เป็นทรงแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าสไตล์อังกฤษ
อังกฤษ อังกฤษ
แต่คือมันจะเป็นแบบ natural หน่อยๆใช่ป่ะแต่เข้าไปข้างในอ่ะส่วนมากที่พักที่มีสัตว์เลี้ยงถ้าไม่ใช่โรงแรมแบบราคาสูงไปเลยอ่ะ ก็จะไม่ค่อยจะสะอาดเท่าไหร่แต่ที่นี่นะ ให้แบบ
ราคาดีความสะอาดดี
100%เลยอ่ะใช่ราคาก็ไม่แพงไม่คิดค่าน้องหมาเลยสักบาททั้งหมด3ตัวของเราอ่ะ แล้วก็บริการดีพนักงานดีห้องพักสะอาดห้องน้ำสะอาด ประทับใจมากๆทุกคนแล้วเมื่อกี้ก็พาน้องไปว่ายน้ำเล่นน้ำค่าเป่าขนอะไรเงี้ยไม่คิดเลยใจดีมากๆแล้วก็ประทับใจที่นี่ที่สุดแบบ pet friendly มากๆถ้านครนายกแล้วพาน้องหมามาด้วยต้องที่นี่เท่านั้น
นครนายกต้องที่
Ginger Bread House ค่ะ รวมๆก็ถูกใจมากค่ะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรทหารยังไม่จบยังรับศพทหารอะไรนั่นแหละเอาเป็นว่าเรายังไม่จบจ้ะ เรามาแวะกินไอติมป้าปุ๊ ก่อนกลับนะอันนี้จะเป็นไอติมไข่ใช่ปะ
น่าจะใช่เหลือง
แล้วเราก็ใส่ทุกอย่างเลยมีใส่
เผือก
ข้าวโพดเผือกข้าวเหนียวลูกชิดใส่ทุกอย่างอ่ะ30
ข้าวเหนียว
บาท น่ากินนะพิเศษนะจริงๆถ้าธรรมดา20
พิเศษ
บาทถ้าเกิดใครมีกระติกก็เอากระติกมาใส่ก็ได้แต่เขาใส่ไม่เต็มกระติกนะ <laughs> ไม่ใช่ว่า20ใส่เต็มกระติก เขาใส่ตามที่เขาขาย เฮ้ยอร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง
อร่อยจริงต้องยื่นมาด้วยดิ
อร่อยทุกคนจบจริงๆละ